อยู่กับสายลม อยู่กับแสงดาว อยู่กับความเศร้าใจ อาจไม่ได้ความ อาจไม่เข้าใจ อะไรวะ แต่พยายามเข้าใจ ทบทวนทุกสิ่ง ทบทวนทุกอย่าง อะไรที่มันผ่านไป จบไปแล้ว เพลงนี้ชื่อเพลงทบทวนปะของปามี่ใช่ไหมก็ฝึกร้องเพลงของพี่ปามี่ด้วยนะคะในช่วงนั้น ปามี่ก็เป็นคนที่เอกลักษณ์มีเอกลักษณ์ใช่ไหมคะเวลาขึ้นคอนเสิร์ตเธอจะถอดรองเท้าเธอจะเท้าเปล่าแล้วเธอก็จะปลดปล่อยไปตามสไตล์ของเขาซึ่งปามี่เองก็แบบ มีสไตล์ที่ดีของเขาอะนะฮะเออในในแบบของเขาก็เป็นเอกลักษณ์จริงๆแล้วก็ อันนี้เขาก็มีความสุขในการทำงานของเขาเขาอินดี้นะ อืมแล้วนี้เช้านี้นี่ก็แบบนี่อยากให้ดูบรรยากาศรอบๆหลังจากไปเดินแล้วก็ ขึ้นไปดื่มน้ำอะไรเงี้ยช่วยคุณแม่บอกว่าอยากอยากเอ่อเมื่อคืนนะคะทบทวนความรู้นั่นเกี่ยวกับพืชผักสมุนไพรใดๆหลังจากที่เมื่อวานอ่านเรื่องความอ้วนเนอะแล้วก็เอ่อสมุนไพรพืชผักสมุนไพรแบบของไทยนะคะเอ่อพวก พืชพื้นบ้านพืชหาง่ายๆพวกเนี้ยกินแล้วมันมีประโยชน์มากๆแล้วก็ปลอดภัยแล้วบอกว่าเมื่อก่อนไม่มีความรู้แต่ด้วยความองค์ความรู้ของคุณปู่คุณย่าคุณทวดใดๆแล้วถ่ายทอดมาให้คุณปู่คุณย่าปลูกพืชอะไรเงี้ยแล้วกินสดๆแล้วก็ปลอดสารพิษ อันนี้มะขามป้อมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง <laughs> แล้วก็แบบว่าเอ้ย เอ็มก็แบบโชคดีนะรู้สึก เมื่อก่อนเนี้ย เคยอายเพื่อนนะโดนบูลลี่โดนเปรียบเทียบ โดนมองว่าแบบ เอ่อยากจนแล้วก็ไม่สวย เชย แล้วก็เรื่องจากว่าเวลาเราไปโรงเรียนไอ้ตอนเด็กๆประถมอะเราไม่ไม่รู้หรอกไม่ได้สนใจนะคะว่าจะมอมแมมหรือว่าอะไรเพราะเป็นเด็กที่มอมแมมตั้งแต่เด็ก ยิ่งเหลือยิ่งเรียนรู้ไงเด็กสนคือเด็กฉลาด ก็จะเล่นเนี่ยปากกาอะไรมันก็จะเลอะอะไรเลอะเทอะแล้วเราก็จะเล่นสนุกตามเต็มที่เลย เมื่อวานเห็นหลานเวลาหลานเล่นอะแอมก็เลยจะไม่เอา ด้วยความที่พัฒนาตัวเองให้มี growth mindset ค่อนข้างสูงเลยแหละแล้วก็แต่มันก็ยังมีบางฟิกบางอย่างถ้าเจอก็จะรีบแก้ แต่เหลือน้อยแหละเพราะแก้ไปเยอะนะแล้ววันนี้ก็เลยจะพอแอมไม่มี fixed mindset พวกนั้นนะแอมก็เลยไม่เอา fixed mindset ไปลงกับเด็กแล้วก็รวมถึงไม่ลงกับหลานแล้วก็ใครไงก็เลยไม่ได้จะเข้าไปควบคุมความคิดหรืออะไรใครแต่แชร์แชร์ก็แชร์ออกไปเผื่อใครจะได้ประโยชน์ เพราะยิ่งให้แอมก็ยิ่งได้อยู่แล้วเพราะคนที่ได้เรียนรู้และได้ทบทวนมันคือตัวแอมแอมได้ก่อนเลยคนแรกที่ทำเนี่ยแอมรู้เลยรู้เรื่องนี้ไง เพราะการถ่ายทอดการสอน มันคือ อ่าสิ่งที่ทำให้ ตัวเราอะได้เรียนรู้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดแล้วแต่มันต้องผ่านกระบวนการเรียนรู้อื่นมาก่อนนะอ่านอย่างเงี้ยได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เอง ฟังได้ ยี่สิบ สนทนา อะไรใดๆ น่าจะ สามสิบสี่สิบ การเรียนรู้จากการลงมือทำจริงเป็นประสบการณ์ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และการสอน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณคิดดูดิ มันก็เหมือนวันเนี้ย ถ้าไม่เรียนรู้เรื่องการโปรแกรมสมองและจิตใต้สำนึกอะ ส่งผลกับชีวิตเรา เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเช้ามีคลิปที่แชร์ออกไป เอ่อ เป็นผู้หญิงคนนึง เป็น เธอน่าจะเป็นลูกครึ่งไทยด้วยเลยเธอพูดไทยได้ นะ เธอทำคลิปเป็นภาษาไทย เธอก็มาแบ่งปันคนไทยอ่ะ เพราะเธอเป็นสายรักการเรียนรู้แล้วก็ทำวิปัสสนา meditation ด้วยนะ ซึ่งเธอได้แบบศึกษาการวิจัยเยอะมาก มากกว่า สองหมื่น งานวิจัยอ่ะ เพราะว่าเรื่องนี้มันวิจัยกันมาเป็นร้อยปีแล้ว ถ้าไม่มีคนอย่างเงี้ยเอามาเผยแพร่ไม่มีอย่างเงี้ย เฮ้ยแต่นะเขายังลึกกว่าแอมอีกนะ เพราะด้วยความที่เออเขาเป็นลูกครึ่งนักเรียนนอกหรืออะไรใดๆอ่ะเขาก็จะภาษาอังกฤษดีแบบนี้ไง และการเข้าถึงสื่อข้อมูลหรือบางทีเขาเรียนมหาวิทยาลัยที่ดีแบบเงี้ย มหาวิทยาลัยระดับโลกอ่ะ มันก็จะมี ผู้รู้อะไรแนะนำได้มากกว่า ก็เรียนรู้จากคนพวกนี้ด้วยที่แบบจบมหาลัยระดับโลกมา อืม แล้วแบบเออ แล้วก็มาต่อยอด อืม มาถ่ายทอด เพราะว่าก็แอมก็รู้ว่ายังมีคนอีกมาก รวมถึงลูกศิษย์ลูกหาที่เป็น เด็กขาดโอกาส มีเป็นคนขาดโอกาสยากจนเดี๋ยวนี้การเรียนรู้พัฒนาตัวเองอ่ะ long life learning เขาไม่ได้แยกระดับชนชั้นแล้วว่าจะต้องเฉพาะเด็กนักศึกษานะ เรียนเรียนรู้พัฒนาตัวเอง พัฒนาสมองและจิตได้ตลอดชีวิตของเรา แต่อยู่ที่ว่า จะต้อง unlearn ก่อน เอาความรู้ความคิดความเชื่อค่านิยมเก่าๆทิ้งไป เปิดรับ relearn ค่ะ สิ่งใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ เข้ามาแบบไม่ปิดกั้น ยากเหมือนกันสำหรับคนที่มี mindset สูง ซึ่ง เอ่อ mindset fix mindset สูง อย่างคนไทย เป็นตัวการที่ทำให้คนไทยชอบบูลลี่ถากถางแล้วก็ฉุดรั้งกันเอง เกิดการสมองไหลเยอะมาก เพราะว่า อย่าดีอย่าเด่นจะเป็นภัยประเทศไทยมันมีซึ่งรากของตรงนั้นเกิดจากการเปรียบเทียบ ถ้าหยุดเปรียบเทียบไม่ได้ความอิจฉาริษยากลั่นแกล้งใดๆพวกนี้มันเกิดขึ้นไม่ได้ อย่าไปเปรียบเทียบใครในองค์กร อย่าไปเปรียบเทียบใครในบ้าน มันจะทำให้พี่น้องอิจฉากัน แล้วมันก็จะเป็นปัญหา แต่เนี้ยมันพี่น้องมันจะต้องรักกัน สามัคคีกัน แล้วมันจะขับเคลื่อน เอ่อชีวิตครอบครัวให้มีความสุขแล้วก็ทำธุรกิจ ร่วมมือกันสำเร็จได้ ดูคุณดูคนจีนนี่คนจีนอ่ะเอ่อมีตรงนี้ที่ดีได้ดี แต่ว่าจะเป็นคนจีนในกลุ่ม ถ้ายุคโบราณจะเป็นผู้ชายอะเพราะเนี่ย เห็นแล้วแบบ สงสารเหมือนกัน คือถ้าเป็นเกิดมาเป็นลูกหลานคนจีนแล้วเป็นผู้หญิง ถ้าสวยหน่อยอะไรหน่อยก็ก็จะหาสามีอะไรได้ แต่คือบางคนถ้ามีความคิดเป็นของตัวเองแล้วก็ ไม่ได้ไม่ได้สวยเลยเงี้ย มันจะแบบ ชีวิตเขาไม่ได้อะไรอ่ะเขาไม่ได้สมบัติเขาไม่ได้สิทธิ์ ในกงสีอะไรใดๆของที่บ้าน เพราะเขาก็จะยกให้กับ ลูกชายคนโตก่อน อันนั้นมีอำนาจสูงสุด แล้วก็พี่น้องคนอื่นก็เป็นคนช่วย อันนี้คือระบบ คนไทยเชื้อสายจีนในโบราณนะ สมัยนี้ก็คงจะมีความยุติธรรมอะไรเกิดขึ้นดีขึ้นนะคะ เออแต่คือการวางระบบรากฐานอะไรใดๆเขาก็มีเหตุผลของเขา นะมันถึงทำให้เขาเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ แต่ว่าแอมมาเป็นคนที่ชอบ เห็นอกเห็นใจ อืม คนที่แบบ ถูกกดขี่ข่มเหงแล้วขาดโอกาส เพราะว่าตัวเองก็โดนมาเหมือนกันเนี่ย เอวมันกว่าจะตีฝ่ามาได้ แอมรู้ว่ามันไม่ง่ายชีวิตมันไม่ง่าย แต่ว่ามันก็ง่ายขึ้นเรื่อยๆนะ <laughs> อยู่ที่เราพอมันพัฒนาตัวเองมา มันจะผ่านจุดที่ยากมา มันเริ่มง่ายแล้วไง เออ แล้วทีเนี้ย เออ เห็นเขาอะ เขาถูกกด เขาไม่ได้ทรัพย์สมบัติอะไร จากครอบครัวทั้งๆจริงๆเป็นตระกูลที่ร่ำรวยเลยนะ เขาก็ต้องดิ้นรนน่ะ ทำงานประจำอยู่ในบริษัท ของพี่ชายของเขา อีกคนนึง ซึ่ง ก็ไม่ใช่พี่ชายคนโตหรอก เพราะคนจีน คนจีนสมัยโบราณเขาจะมีลูกหลานเยอะ นะ แล้วก็ คนเราทุกคนเขาก็ต้องโดนรังแก แต่ไม่เห็นใครพูดถึงเขาไม่ดีหรืออะไร แล้วพอไปเจอตัวจริงได้สัมผัสเขา เขาไม่ใช่คนเลวร้ายอะไรอ่ะ เขาแค่เป็นคนที่ขาดโอกาส แล้วก็พยายามดิ้นรน เขาไม่ใช่คนสวย เขาก็ไม่ได้หาสามีรวยๆได้ และเขาก็อาจจะไม่ได้มี passion นั้น เพราะถ้าเขาจะพยายามดิ้นรน มันก็น่าจะทำให้ตัวเองสวยได้ แบบศัลยกรรมใดๆ อย่างที่หลายๆคนดิ้นรนกัน ถ้าคนมันจะ ตั้งหมุดหมายมันทำได้ อืม แล้วก็แบบ เขาก็ทำเครือข่ายอ่ะ เขาก็เลยทำเครือข่ายจากเครือข่ายนึง แล้วก็ย้ายมาอีกเครือข่ายนึง คล้ายๆแอมอะเนี่ยแอมก็เครือข่ายที่สามแล้ว แล้วไงอ่ะ เราทำธุรกิจเครือข่ายเราต้องเป็นคนไม่ดีด้วย คุณเอาคนไม่ดีหรือประสบการณ์ไม่ดีมาตัดสินเราอ่ะ อย่างนี้คุณไปทำ ที่ขายเหล้าขายเบียร์ขายบุหรี่ ขายยาเสพติด คุณไม่ไปชื่นชมว่าเขาดี เฮ้ย พูดไปแล้วก็แบบ <laughs> ไม่ได้เป็นไร ถ้าสัมมาอาชีพ มันเป็นของที่ขายได้ก็ขายไป แต่แอมไม่ไม่เลือกทำ เพราะ แอมก็ไม่ได้ไปตัดสินใครนะ ก็ respect เขา อันนั้นคือสิ่งที่เขาเลือก นะคะ ถ้าเขามีความสุขสบายใจรุ่งเรือง ก็มันก็เรื่องของเขา แต่แอมเชื่อเรื่องกรรม วันหนึ่งเขาก็จะได้รับกรรมของเขา ถ้าทำอะไรที่มัน ไปผิดศีลมอมเมา ผิดมรรคแปด ไม่ใช่สัมมาอาชีพ ผิดศีลห้า แอมเชื่อ ผิดศีลห้าลงนรก และสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจเนี่ย ลงนรกแต่วันเนี้ย ตอนเป็นว่าทุกข์ทรมานแล้วนะ ตอนตายทุกข์ทรมานยิ่งกว่า ถ้าไม่เลิกสร้างกรรม ที่ผ่านมามันย้อนเวลากลับไปไม่ได้แล้วไง วันนี้ก็เพิ่งครูบาอาจารย์เห็น แต่คือเนี้ยต้องมาเรียนรู้ตั้งใจที่จะเป็นคนดี
แฟร์
นะขอบคุณค่ะ นี่กาแฟ พี่ชายทำมาให้ ก็นั่งมาก็จะพกน้ำดื่มค่ะ พอดูแลสุขภาพจริงๆเราจะแบบดื่มน้ำบ่อยเยอะนะ ตอนนี้ผมดื่มน้ำวันละ เอ่อ สามถึงห้าลิตร น้อยน้อยขี้หมูขี้หมาสามลิตรนะคะ แต่ถ้า วันไหนพีพีเดินออกกำลังกายเพิ่มขึ้นอะไรเพิ่มตอนนี้พยายามเดินออกกำลังกายอย่างน้อย สามสิบนาที แล้วก็ตอนนี้เริ่มเพิ่มเป็นวันละสองรอบ เช้าสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนเย็น อีก สักสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมง และแอมชอบมากเวลาที่หลานก็จะมาชวนแอม enjoy มาก เมื่อวานหลานและแอมก็จะไม่เอา ไปปิดกั้นจินตนาการแต่ดูเรื่องความปลอดภัยของหลานแล้วก็ของสัตว์ แล้วก็ข้าวของเสียหายด้วยต้องคอยบอกเขา แต่แอมจะมีวิธีบอกเขาไง มีจิตวิทยา ฝึกมา train มา ไม่ได้มั่ว อืมเพราะเคยโดนคุณครูดุมาก่อนไปโอเด็ก หนูไม่รู้เรื่อง ตอนนั้นไม่รู้จริงมันก็ไปโออะทำไม่เป็นอะตอนนั้นยังไม่ไม่ไม่มีลูกไม่มีหลานไม่มีครู อะไรอะไม่ได้จบครูด้วย อืม แล้วก็มันจะมีช่วงที่แบบ ไม่รู้จะทำยังไงกับเด็กจิตวิทยาเด็กไม่ดีในช่วงช่วงแรกๆของการทำงานหกเดือนแรกอะทรมานที่สุดเลย มันก็จะแบบโอ้โหแล้วเด็กมันต้องเจอเด็กหลากหลายนะเด็กบางคนมันก็แสบจริงๆ ไอเนี่ยพี่ไอเนี่ย พี่ไอดูอยู่ปะเนี่ยโตเป็นหนุ่มแล้วเรียนมหาลัยแล้วพี่ไออะ พี่ไอก็แบบหืมแซ่บมากจริงแล้วเขาขำเลยนะเขาแกล้งเราแกล้งน้องแกล้งอะไรเขาคือชอบอำอะไรอย่างเงี้ยเออเขาเป็นเด็กที่บ้านเขาฐานะดีอะเด็กอัสสัมเนี่ย ก็แกล้งแสบจริงๆนะแล้วบางทีมันก็แบบ เหมือนก็มีอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ มีแทนคุณอีกคนเอ้ยแบบคุณแม่แทนคุณอาจจะดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้ ทำไมแทนคุณตาตึงใจ สุด คือด้วยความที่เขาเป็นเด็กอินดี้ค่ะ ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเด็กโง่หรืออะไรเพราะผมจะไม่ใช้คำว่าโง่ใคร ไม่มีใครโง่หรอกแต่คนเรามันถนัดไม่เหมือนกันแต่คือตอนนั้นไม่รู้จะทำยังไงยังไม่ได้เลเวลขนาดนี้ไงแล้วแบบแทนคุณ ไม่เคยทำการบ้านมาเลยค่ะ แล้วก็ต้องมาเก็บการบ้านย้อนหลังเยอะมากแล้วนางไม่เขียนเขาเป็นเด็กผู้ชายเด็กผู้ชายตอนนี้เป็นนักร้องร้องเพลงเก่งมากร้องเพลงสากลโอ้ยเห็นความสำเร็จในทางที่ใช่ของเขา เราเห็นแล้วเขามีความสุข และดูเขามีความสุขด้วย โชคดีนะที่เขาได้แอมว่าแอมชื่นชมคุณแม่แทนคุณนะเขา ส่งเสริมลูกให้มีความสุขในด้านดีอะ ถ้าไปเจอพ่อแม่บางคนไม่ดีอะแทนคุณอาจจะ เอ่อโห หมดอนาคตแล้วก็เครียดจัดต้องฆ่าตัวตายไปแล้วก็ได้ คือพ่อแม่บางคนชอบเอาอะไรไปยัดยุไอ้ ยัดเยียดให้กับลูกอะ เอาความฝันตัวเองเอาความต้องการตัวเองไปยัดเยียดให้กับลูกโดยที่ไม่สนใจว่าลูกอะ เขาถนัดอะไรเขาต้องการอะไรส่งเสริมผิดจุด ฉันอยากให้ลูกฉันเป็นหมอเคยคิดไหมว่าลูกอะเขาอยากเป็นอะไรลูกอยากเป็นนักร้องอะอยากเป็นนักดนตรีอะ เต้นกินนำกินมันไม่ได้หรอกมันมีแบบนี้ในสังคมเมื่อก่อนไงมันทำให้เด็กเครียดแล้วก็ฆ่าตัวตายเยอะหมอฆ่าตัวตายแยะ หมอเป็นมะเร็ง ค่าเฉลี่ยหมอไทยนะอายุสั้นที่สุดในหมู่ทั่วอาชีพเรียนหนักทำงานหนักแรงแรงกดดันเยอะ ยังมีคุณหมอหลายๆคนบอกเนี่ยที่ความผิดพลาดหนึ่งของชีวิตทั้งๆที่เขามี ชีวิตที่ดีรายได้ที่ดีอะไรที่ดีแต่บางทีเขาไม่มีเวลาและบางทีเขาก็ไม่มีความสุขแรงกดดันมันเยอะเหลือเกินเนี่ยแพทยสภาก็ตรวจสอบอยู่ตลอดเวลา ผิดพลาดไม่ได้อะชีวิตคนอะมันก็แรงกดดันเสียดทานเนี่ย การแก้ปัญหาของเขาความฉลาดความตรากตรำของเขาทำให้เขามีรายได้สูงกว่ามีค่าตัวที่สูงค่าวิชาชีพที่สูงกว่าอาชีพอื่นๆไง มันแลกมา หมอหลายๆคนก็บอกว่าความผิดพลาดในชีวิตของผมก็คือการเรียนหมอแล้วเป็นหมอ <laughs> แต่จริงๆเขาก็รักการช่วยคนนะแต่มัน มันความสุขและคุณภาพชีวิตและความสบายใจหลายอย่างเขาไม่ได้อะเขาต้องแลกมาแล้วก็คุณหมอหลายๆคนก็ ผิดพลาด ในการดูแลตัวเองตรงนี้ด้วยนะ ทำให้คุณหมอ ไทยอ่ะมีอายุขัยค่าเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าหรือห้าสิบเจ็ดปีเท่านั้น ตายเร็วที่สุด แล้ววันนี้ใครเชื่อหมอ น้องกินหรอกอาหารเสริม มันมันโบราณไปแล้ว เลือกที่ดีๆนะเขาแอบมาเลือกที่ดีๆแต่ว่าเลือกกินอาหารหลักด้วยนะคะแต่เลือกยากนิดนึงถ้าไม่ปลูกเองมันปลอดสารพิษยากนิดนึงแต่ ลองไปตามเพจคุณหนูดีนะเขามีแหล่งเยอะ เพราะเพราะว่าเขาอยู่ในวงการนี้แล้วเขาก็มี connection เนี่ยแอมก็จะแบบ เดี๋ยวถึงเวลาเพราะว่าแอมทำอะไรแอมจะมีหมุดหมายมีเวลา timing ของแอมอะไทม์ไลน์ มันไม่ใช่ทุกอย่างมันไปทำพร้อมกันได้มันต้องรู้ว่าเวลาไหนจังหวะเวลาไหนเราจะต้องโฟกัส อะไรพัฒนาอะไร connect อะไรก่อน วันนี้ก็ต้องใช้แบบนี้ไปก่อนมะขามป้อม มะขามป้อมแอมดูจากดรแบงค์ค่ะ โค้ชแบงค์หรือว่าดรแบงค์นะคะก็มีช่อง YouTube ลองไปดูได้นะก็ออกบรรยายตลอดแต่ก็ไม่ได้เอาสุดโต่งแบบด็อกเตอร์นะก็เกินไป <laughs> ผอมจ้ะคือเราไม่ได้อยากจะผอมขนาดนั้นเราก็อยากจะ enjoy enjoy eating ไม่ได้แบบโอ้โหร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเขาไงแต่ผิวดีดูเด็กมากนะทั้งๆที่ โอ้โหเรียนรู้เยอะแล้วแบบ เราเราเราเป็นคนดูออกหลายๆมิติอะ ว่าเขาจะต้องแบบทำงานหนักอะเป็นคนทำงานเยอะเรียนรู้เยอะก็ทำงานเยอะแต่คือ เขามีความสุขที่เขาได้ให้แอมเข้าใจตรงนั้นเลยไม่งั้นเขาไม่ออกมาทำแค่นี้หรอก เพราะเขาอะบ้านรวยอยู่แล้ว <laughs> เนี่ยแล้วก็มะขามป้อมเนี่ยดูจาก ดรแบงค์เอางานวิจัยมาตีแผ่เขาทำคลิปอะเขาก็จะเอางานวิจัยมาแผ่ด้วยเหมือนกับ น้องต่างชาติอีกคนเนี่ยเขาก็เอางานวิจัยมาแผ่เรื่องความคิดนิวโรนใดๆซึ่งเดี๋ยวลองไปลองเข้าไปดูเองนะเออมันจะไปเราพบว่าอะไรวะ อันเนี้ยแม่โอปราก็ไม่รู้หรอกแม่โอปราเขาก็ต้องดูแลสุขภาพเหมือนกันเพราะว่าไอดอลแอมที่ยุคเก่าๆที่อ้วนๆอ่ะโอปราวินฟรี เอ่อแม่ชีทศพรตุกกี้เขาผอมกันหมดแล้วอเดลด้วยอเดลนักร้องด้วย They fire started in my heart reaching a fever pitch that bring me out the dark <laughs> เพลงนี้ Rolling in the Deep เพลงนี้ร้องได้ นะขึ้นใจด้วย <laughs> โชว์ได้แล้วก็แบบ เขาผอมกันหมดแล้วเขาเพราะว่าเทรนด์ตอนนี้โลกอ่ะมันจะต้องดูแลสุขภาพ พอมันรวยประสบความสำเร็จแล้วมันต้องสุขภาพดีแล้วสุขภาพที่ดีมันไปไม่ได้กับความอ้วนอ่ะ มันออกมางานวิจัยเยอะแยะคนอ้วนบางคน ยังหลอกตัวเองอยู่อะว่าอ้วนแล้วมันจะสุขภาพดีอายุยืนยาวได้มันไม่ได้ไง แอมก็เหมือนกันแอมก็แบบโอ้ยพอไอดอลแอมเปลี่ยนเฮ้ยเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันเว้ย <laughs> แล้วก็เลยบอกเอ้ยเดี๋ยวก็เลยมาลดน้ำหนักนะลดพยายามลดน้ำหนักเองมันไม่ง่าย มันไม่ง่ายเพราะอะไรมันหาเรื่องออกกำลังกายยังไม่ยากเท่าการหาอาหารการกินที่มันสมดุล balance แล้วก็เวลาที่เราจะลดน้ำหนักเราจะต้องมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูง มากกว่าปกติเพราะในกระบวนการเผาผลาญไขมันใดๆมันจะเกิดพิษเพิ่มขึ้น อนุมูลอิสระ จากกระบวนการเผาผลาญดังนั้นมันต้องกินเข้าไปไม่งั้นอ่ะมันจะเหี่ยวโทรม มันจะโทรมเพราะอย่างนี้แหละ ถ้าลดผิดอ่ะมันโทรมนะคะน้ำหนักที่หายไปอาจจะเป็นแค่เนื้อกับกล้ามเนื้อแล้วมันก็จะยิ่งโทรมนะคะน้ำหนักที่หายไปถ้ามันเป็นไขมัน น้ำหนักมันอาจจะลงไม่เยอะแต่รูปร่างอ่ะเปลี่ยนเยอะมากแล้วก็จะดูผิวพรรณสดใสนี้ เนี่ยมันใช่ เออ เนี่ย มะขามป้อมเป็นสุดยอด ตอนนั้นมันจะมีอยู่อยู่ช็อตหนึ่งใช่ไหมที่โอปราห์วินฟรีบอกว่าอาซาอิเบอร์รี่อ่ะเป็นสุดยอด สารต้านอนุมูลอิสระ คนมีความรู้คนมีเงินถึงอ่ะเขากินกันอาซาอิเบอร์รี่นะลองไปหาดู สุดยอด superfood แอมเคยแล้วเคยไปลองหาแล้วในประเทศไทยราคาสูงมากแต่ก็ได้นิดเดียวมันกินต่อเนื่องไม่ได้ มันไม่ใช่ผลไม้ไทยแล้วจนมาเจอเนี่ยมันค้นไปแล้วมันเจอเนี่ยมะขามป้อม ของดีเมืองไทย แม่โอปราก็ไม่ได้กินหรอกค่ะเพราะมันไม่มีไงเพราะมันไม่ได้สินค้าที่จะส่งออกไป มันเป็น พืชพื้นบ้านที่เรารู้ว่ามันมีวิตามินซีสูงใช่ไหมแต่เรารู้แค่วิตามินซีสูงใช่ไหม แล้วมันเป็นหนึ่งใน ตัวที่แบบ แอมชอบกินตั้งแต่เด็กๆไง ชอบกินฝาดๆอะไรอย่างเงี้ยเออมาตั้งแต่เด็กเลี้ยว เวลาไปเดิน ไปเดินผ่านมันจะมีขายอ่ะเป็นวางถุงละสิบบาทสิบบาทหน้า Imperial World สำโรงเมื่อก่อนอ่ะ ตามสะพานลอยตามข้างทางเท้า แอมจะซื้อถ้าเห็นแอมจะซื้อกินตลอดเลย แล้วก็กินกับผักสมุนไพรในที่บ้านอ่ะมะยมมะขามมะขามอ่อนยอดมะขาม กระถิน สะเดา มะระ มะระขี้นกมะระธรรมดา มะเขือเทศตอนเด็กๆแอมกินจนแก้มแดงเลย เนี่ยเป็นเหตุผลทำไมผิวดีแล้วทำไมเนี่ยมีเรียวขาที่สวยงาม เพราะแอมทำมาอย่างนี้ไงแล้วก็กินนมชอบกินนมโรงเรียน ชอบกินน้ำข้าว ชอบกิน ชอบกินข้าวที่ชอบกินอะไรที่มันไม่ขัดขาว มันเป็นความเป็นคงเป็นบุญของเราแหละ <laughs> ที่ทำให้เราชอบกินของอย่างนี้ ก็เก็บของใบบัวบกน้ำบัวบก เอ่อ น้ำมะตูมนะคะ มะพร้าวอ่อน มะพร้าวอ่อน กะทิ ซึ่งกะทิเมื่อก่อนมันก็ไม่ได้กินบ่อยมากหรอก เพราะมันแค่จากต้นเราไม่ได้ซื้อ เราจากต้น เพราะเมื่อก่อนเป็นเด็กสวนมะพร้าว แต่กินปอกมะพร้าวอ่อน มะพร้าวน้ำหอมกินบ่อย แต่ตอนเด็กๆมันไม่เป็นไร หรือว่าผู้ชายบางคนจะเทคเป็นฮอร์โมนแล้วแบบ เพิ่มสมรรถภาพทางเพศได้ด้วยนะ น้ำมะพร้าว แต่ว่าถ้าเป็นผู้หญิงต้องระวัง นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นผู้หญิงกินน้ำมะพร้าวมาก ฮอร์โมนเอสโตรเจนมันสูง ไม่ได้บอกว่ากินไม่ได้กินได้แต่ว่าต้องอย่าบ่อย อย่าติดต่อเนื่อง แล้วก็อย่ามากเกินไป แล้วก็ต้องเป็นในช่วงที่ มีประจำเดือนหรือก่อนมีประจำเดือน ก็ควรจะงดเว้น เพราะฮอร์โมนเอสโตรเจนเรามันพุ่งอยู่แล้ว แล้วก็ในคนอ้วน ในเนี้ย ในช่วงลดน้ำหนักก็ไม่ควรกิน เพราะมันจะไปเติมฮอร์โมนเอสโตรเจนทำให้เรา ลดไขมันได้ยาก อืม แล้วก็ไปกระตุ้นในการเกิดเนื้องอกถ้ามันมากเกินไป นะคะ แต่ถ้ามันไอเกินไปมันคงจะต้องร่วมกับหลายๆทางอื่นอะเพราะว่าคงไม่มีใคร กินน้ำมะพร้าวได้เยอะๆทุกวันหรอกมั้ง <laughs> แต่มีช่วงหนึ่งที่แอมกินเยอะเหมือนกันนะเออช่วงนั้นพอดีมันมีร้าน ที่ดีมาขาย อืม แล้วก็ต้องระวังด้วยบางทีเขาใส่สาร อะไรไปตั้งแต่ปลูกมะพร้าวแหละ เพราะว่าด้วงเด้งอ่ะมันจะกินอย่างเงี้ย มันก็ต้องใส่ลงไปตั้งแต่ในรากเลย พอมันใส่ลงอะไรไปในรากปุ๊บแล้วนะ มันก็เข้ามาในน้ำด้วยอยู่แล้ว มันจะทำให้หวาน อะกลับมาที่มะขามป้อม <laughs> จะจะจะจบมะขามป้อมไปเนี่ย เป็นสุดยอด anti aging คือสารต้านอนุมูลอิสระออแลกสูงที่สุด ที่ค้นพบ ที่สูงกว่าอาซาอิเบอร์รี่เกินครึ่ง ที่ค้นพบในตอนนี้ที่วิจัยพบคือมะขามป้อม สารต้านอนุมูลอิสระเขาไม่ใช่มีแค่วิตามินซีแต่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่หลากหลายอยู่ในนี้ มีใยอาหารที่ดี กินเข้าไปแล้วก็จะทำให้ผิวพรรณดี ไปต้านมะเร็งต้านอนุมูลอิสระใดๆ ได้ดีมากๆ ในราคาที่ถูกมาก ถ้าเป็นแบบไปดูช่องโค้ชแบงค์อ่ะเขาจะเอามาแล้วเขาจะไปซื้อมาทีแบบเป็นโลโลเลยนะ ไปเหมามาราคามันถูกมะขามป้อมอ่ะ แล้วแบบ หั่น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  แล้วเขาก็จะไปฟรีซไว้แล้วเขาทยอยออกมากินเขากินทุกวัน แอมก็ไม่ได้ทำได้ขนาดเขาหรอกเพราะว่าเคยเอามาฟรีซแล้วแบบโหยแบบ <laughs> รู้สึกไม่ใช่ทางไม่อร่อยว่ะกินอาหารเสริมช่วยดีกว่า <laughs> เออแต่เป็นคนที่เลือกทานอาหารเสริมเป็นอยากดูเป็น แล้วก็ไม่ได้กินเกินพอกินเกินมันก็ทิ้งมันก็เปลืองใช่ ถ้ากินไม่ถูกอ่ะแต่เดี๋ยวค่อยๆออกมาแชร์เนาะว่าวิธีกินเป็นมันจะเป็นยังไงแล้วมันก็จะได้ผลที่ดีอย่างนี้อะไรมากไปมันไม่ดีใช่ อะไรที่มันแต่ถ้าอะไรที่มันขาด มันก็จะเป็นโรคแล้วก็แก่เร็วเสื่อมเร็วเงี้ยแล้ว เดี๋ยวกินนะอร่อยมากเลยเนี่ย ฝากไว้ค่ะ สุขภาพเราต้องดูแล ดูแลแบบ สามร้อยหกสิบองศาไปด้วยกัน